ใครจะเป็นคนล้างจาน ถ้าอยู่ด้วยกันสองคน
ผมแน่เลยอะ
เออทำไมอ่ะผมก็ล้างนะ
หรือว่าเออ
แต่ว่าอยู่บ้านไม่ค่อยล้างครับ
อยู่บ้านไม่ค่อยล้าง
ชอบไปล้างที่อื่นมากกว่า
อยู่บ้านไม่ค่อยล้างแต่ชอบล้างที่อื่น
อ่าใช่
อยู่บ้านไม่ค่อยล้าง
เหมือนตอนนั้นก็ทำอาหารกันอยู่แล้วผมก็ยืนล้างจานอยู่
เออ
ผมก็บอกว่าผมชอบล้างจานมากเลยครับอะไรประมาณนั้นแล้วป้าคุณพ่อผมอ่ะไปเม้นว่ากลับมาล้างที่บ้านบ้างนะ
ปาเลิศมาก นิวบอกกับทีมงานว่ากลัวเฮีย
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
จริงปะ
โอ้ย อันนี้ไม่กลัวเลยอันนี้ไม่กลัวเลย
หนูซีก็ได้นะ
เอ้ย
หนูสิ
หนูซี
ดูสิ
ไม่ได้จริงอ่ะไม่ได้
เฮียหนูเฮียหนูซี
ช็อตช็อต ก็เปิดรูปมาน้องชมตัวเองว่าเมื่อก่อนหล่อเนาะก่อนหล่อเนาะ
ตอนนี้ก็รอ
เฮ้ยอย่าพูดสิ รู้เลยนะผมชมตัวเอง จะได้แบบผมจะได้ลดสักที
อืม
เพราะว่าตอนนี้คุมตัวเองไม่อยู่แล้วครับ
แกน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ ก็หนูบอกว่าหนูจะลดมาหลายรอบแล้วเฮียพูดได้ไงอะ
อ้าว ก็มันลดไม่ได้อะ ก็จะไม่กินแล้วสุดท้ายมันก็กินอยู่ดีครับ เอาหน้ามากล้าอยู่ได้ไม่กล้าดิ อันนี้ไดอะล็อกนะครับไดอะล็อกหนูเกื้อครับ
เออโอ้เดี๋ยวเลยหรอก
ใครบอกไม่กล้า
โอ้
โอ๊ย
ย
มึงจีบไปหมดแล้วเนี่ย
ก็สั้นๆแล้วกัน เฮียก็รักหนูนะ
หนูก็รักเฮียเหมือนกันครับ
ไม่รู้พูดอะไรแล้วเราพูดกันไปแบบเยอะมากแล้วเราอันนี้ก็น่าจะเป็นแทนคำในใจสั้นๆเพราะว่าเราก็
อืม
support กันด้านหลัง
อื
ก็ถ้าเรารักกันเราก็จะแบบ
ม
สู้
ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆเป็นตัวของตัวเองอย่างที่เราอยากให้เป็น
ๆใช่ เป็นตัวของตัวเองสนุกสนุก happy เลย
อืมครับแล้วก็อยู่ด้วยกันไป
อืม
อืม
นานๆเลย
เอ้
ใช่
โอ้ยตาย
ย ก็ฉันเห็นในแชทเขาบอกว่าให้ยกขบวนขันหมากไปเลยคู่นี้อะ
เออถ้าจะขนาดนี้ใช่ไหมอืม
นะวันนี้ขอบคุณซีและนุนิวมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะผูกโบขึ้นมา
ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ไปดูความฟินย้อนหลังกันได้นะคะแล้วก็แฮชแท็ก
ค่ะ
ฝากซีรีส์ด้วยครับ
ซี-นุนิว X Fandom Live ด้วยแล้วก็ซีรีส์ของน้องด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
นี่เฮียก็หาว่าซื้อวันนี้ไปแล้วเจอกันศุกร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ครับ
แฟนดอมไลฟ์
คุณจะไปจังหวัดไหน